ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พิภพเขตที่หนึ่ง เขตที่หนึ่ง เลขสวย เทพอัศนียิ้มมองหลัวเฟิง ส่วนหัวหลัวเฟิงแค่มองรอบๆ ไกลออกไป ในสายตาเต็มไปด้วยเงาคน แต่งกายทุกรูปแบบ มีคนที่ร่างสูงเกินสิบเมตร กับคนที่ตัวเตี้ยไม่ถึงหนึ่งเมตร พากันจับกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆ ทั่วทั้งพื้นแผ่นดิน มีคนมากมายเท่าไหร่กัน รู้โดยไม่ต้องนับก็คือ แปดแสนสองหมื่น กว่าล้าน คน แปดแสนสองหมื่น กว่าล้านคน รวมกันในที่เดียวกัน มันจะเป็นฉากทัศน์แบบไหน ขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง รอบคัดเลือกนี้จะมีการแบ่งเขตพิภพออกเป็นร้อยเขต การถ่ายโอนจิตหมู่กำลังจะเริ่มขึ้น ทุกคนจะถูกส่งไปยังพิภพที่แต่ละคนถูกจัดสรรไว้ ขอให้ใช้เวลาให้เต็มที่ ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ได้รับ ทันทีที่รอบคัดเลือกเริ่มขึ้น จะไม่สามารถร้องขออาวุธเพิ่มได้อีก เสียงกระจ่างชัดเจน หนึ่งสะท้อนไปมาทั่วฟ้าของพื้นพิภพ หลัวเฟิงก้มหน้ามองตัวเอง เขาอยู่ในชุดออกศึกพลังงานดั้งเดิมสีเทาเข้ม ขั้นสอง สวมหมวกเกราะและรองเท้าออกศึก ที่นิ้วมีแหวนมิติวงหนึ่ง ทั้งโล่ ดาบศึกพลังงาน ดั้งเดิม กระสวยท่องนภา เทพศาสตราล้นหลาก ต่างก็อยู่ภายในนั้น อาวุธที่ถูกเลียนแบบนี้ในจักรวาลจำลอง เวลาใช้จะเหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริง กำลังเริ่มต้นการถ่ายโอนหมู่ นับถอยหลัง หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด เสียงกังวานดังก้องไปทั่วฟ้า ในผู้คนที่หนาแน่นราวกับท้องสมุทร พวกหลัวเฟิงทั้งสามต่างสบตากัน โชคดี หลัวเฟิงยิ้ม ขอให้ผ่านการคัดเลือกด้วยกัน เทพอัศนีก็ยิ้ม สู้ๆ หงพูดให้กำลังใจ สิบ เก้า แปด สาม สอง หนึ่ง ถ่ายโอน เสียงกระจ่างนั้นพูดด้วยภาษาสากลจักรวาล ดังก้องเข้าหูผู้คนที่รวมตัวกันกว่า แปดแสนสองหมื่น ล้านคน พริบตาต่อมา ทุกคนหายวับจากพื้นแผ่นดินใหญ่ ขณะเดียวกัน หนึ่งร้อยเขตพิภพที่แยกออกมาจากจักรวาลจำลองปรากฏผู้คนแห่งละ แปดพันสองร้อย ล้านคน มหาศึกประลองยุทธ ยอดอัจฉริยะเผ่าพันธุ์มนุษย์แห่งจักรวาล รอบคัดเลือกในทุกอาณาจักรจักรวาล เริ่มขึ้นพร้อมกัน ในฐานะงานชุมนุมครั้งสำคัญของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เหนือขึ้นไปทั้งบรรดาอมตะชน ล่างลงไปจนถึงประชาชนธรรมดา ในจักรวาลที่สามารถเข้าสู่โครงข่ายจักรวาลจำลอง ต่างก็ให้ความสำคัญกับงานนี้ แน่นอน ในฐานะประชากรและนักรบของอาณาจักรจักรวาลการวู พวกเขาย่อมต้องเชียร์ให้คนของอาณาจักรของตนเองได้รับเลือก เขตพิภพที่หนึ่ง ช่วงที่ถ่ายโอนนั้น หลัวเฟิงรู้สึกตาลายไปพักหนึ่ง สภาพแวดล้อมเลือนลางจนสามวินาทีผ่านไป ทุกสิ่งเบื้องหน้าถึงได้ชัดเจนขึ้น มันเป็นห้องรับแขกธรรมดา ตัวเขายืนอยู่ในห้องรับแขกแห่งนี้ ด้านข้างมีห้องนอน ห้องน้ำ นี่หรือเขตพิภพที่หนึ่ง แรงดึงดูดช่างน่าตกใจจริงๆ ยืนอยู่กลางห้องรับแขก แรงดึงดูดอันรุนแรงทำให้หลัวเฟิงรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคย พอก้มลงมองจอภาพบนคอมพิวเตอร์สนับแขน มันได้คอยรับข้อมูลมากมายที่บริษัทจักรวาลจำลองส่งมาให้ บนจอภาพมีตัวอักษรปรากฏถี่ยิบ ผู้เข้าร่วมการประลอง หลัวเฟิง จักรวรรดิเขามังกรดำ คะแนนสะสม ศูนย์ ลำดับรายชื่อยังไม่มี พิกัดเขตพิภพ เขตพิภพที่หนึ่ง เวลา รอบคัดออกกำหนดต่อเนื่อง สามสิบ วัน เมื่อครบเวลาถือว่าการคัดเลือกสิ้นสุด จัดเรียงลำดับตามคะแนนสะสมที่ได้ หมายเหตุ เขตพิภพที่หนึ่ง จำลองรูปแบบของดาวเปโล แห่งอาณาจักรจักรวาลการวู ปรากฏเป็นพื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ มีเมืองทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด แห่ง อีกทั้งภูเขา ท้องทุ่ง ลำธาร เป็นต้น พื้นผิวมีขนาด สิบเก้า ล้านตารางกิโลเมตร ทั้งพื้นผิวและสิ่งก่อสร้างภายในพิภพเขตหนึ่ง มีความแข็งอยู่ในระดับ ดี เก้า กติกาการเก็บคะแนน สังหารคู่แข่งหนึ่งคนได้หนึ่งแต้ม อีกทางได้แต้มสะสมจากฝ่ายตรงข้ามมาครึ่งหนึ่ง ดังนั้นการสังหารยอดฝีมือ จะได้แต้มสะสมมากกว่า กติกาการจัดเรียงรายชื่อ ผู้เสียชีวิตก็มีลำดับรายชื่อ หากว่ามีคะแนนสะสมมากพอ แม้ว่าความตายจะเป็นการยุติของการประลอง สูญเสียคะแนนสะสมครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังอาจอยู่ในลำดับ หนึ่งพันหนึ่ง คนแรกได้ จึงขอให้ผู้แข่งขันทุกคนช่วงชิงเวลาให้ดี ขอย้ำเป็นพิเศษ ทุกคนมีแค่หนึ่งชีวิต หากยุติด้วยความตายจะถูกหักคะแนนสะสมไปครึ่งหนึ่ง มีไฟล์แนบให้รายละเอียดเพิ่มเติม หลัวเฟิงยืนอ่านข้อมูลที่บริษัทจักรวาลจำลองส่งมาให้ในห้องรับแขกจนหมดสิ้น อดสูดลมหายใจหนาวเหน็บไม่ได้ แต่ สิบสาม ล้านตารางกิโลเมตร พื้นแผ่นดินประเทศจีนก็มีแค่ เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตรเท่านั้น ยอดฝีมือตั้ง แปดพันสองร้อย ล้านคน มาอัดกันอยู่ในพื้นที่แค่นี้ ประชากรหนาแน่นเกินไปแล้ว ลองสัมผัสแรงดึงดูดดู แรงดึงดูดของเขตพิภพนี้สาหัสกว่าภพซ้อนภพก่อนหน้านี้เสียอีก อย่างน้อยต้องเป็นหมื่นเท่าของแรงดึงดูดโลกขึ้นไป ถ้วยใบหนึ่ง หลัวเฟิงหยิบถ้วยชาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารในห้องรับแขกขึ้นมา พอออกแรงบีบถ้วยชาดังเปี้ยง ปรากฏรอยปริ เป็นความแข็งแกร่งที่น่าตกใจ ข้อมูลที่แจ้งมาไม่ผิดเลย วัสดุที่ใช้สร้างสิ่งของที่นี่อยู่ในระดับ บี เก้า จากนั้นหลัวเฟิงค่อยๆวางถ้วยลง ภายใต้สภาวะแรงดึงดูดมากกว่าโลกหลายหมื่นเท่า เขาเดินขึ้นบนดาดฟ้าด้วยฝีเท้าบางเบาราวกับแมวย่อง เมื่อมองจากดาดฟ้าออกไปข้างนอก เป็นเมืองที่มีความเจริญ ตึกสูงเป็นหลังๆ แม้แต่กระทั่งตึกสูงลัดฟ้าทั่วไป ทั้งเมืองสงบเงียบ ปราศจากกลิ่นอายมนุษย์ ทุกคนเพิ่งจะเข้ามา คาดว่าอยู่ในช่วงการเตรียมตัวอยู่ หลัวเฟิงเพิ่งคิด บึ่ม เสียงดังกัมปนาทดังมา หลัวเฟิงต้องหันไปดูด้วยความตกใจ เห็นตึกลัดฟ้าที่อยู่ไกลออกไป มีชั้นใดชั้นหนึ่งที่เกิดการระเบิดจนกระจกแตกกระจาย เห็นเงาคนสองสายทะลุกระจกออกมา ลอยตัวประหัตประหารกันอยู่กลางอากาศ ตูมตูมตูม พอเริ่มลงมือ แทบจะปรากฏเสียงระเบิดตูมตามขึ้นทุกจุดทั่วทั้งเมือง ทุกคนอยู่ในร่างกายของดาวฤกษ์ขั้นเก้า ถ้าอยู่บนดาวเคราะห์ทั่วไป แรงอัดระเบิดของดาวฤกษ์ขั้นเก้าสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้อย่างง่ายดาย นี่คือเหตุผลที่บริษัทจักรวาลจำลองได้สร้างอาคารของพิภพนี้ด้วยวัสดุระดับ บี เก้า เมื่อเป็นแบบนี้ อย่างน้อยสามารถทำให้พิภพนี้ทนทานต่อการเข่นฆ่ากันของดาวฤกษ์ขั้นเก้าจำนวน แปดพันสองร้อย กว่าล้านคนได้ในหนึ่งเดือน ลงมือกันแล้วหรือ ม่านตาหลัวเฟิงหดเกร็ง รีบเดินกลับเข้าบ้านหลังเดิม ตูม ประตูถูกถีบออกอย่างแรง แม้แต่ประตูห้องที่ทำขึ้นด้วยโลหะผสมก็ผิดรูป เห็นคนร่างกำยำผู้หนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ทั่วร่างของเขาสวมเสื้อเกราะ หมวกเกราะ รองเท้าออกศึกพลังงานดั้งเดิม สองมือถือขวานข้างละเล่ม พอเห็นหลัวเฟิงก็แสยะยิ้ม แกคือคนแรก ตูม ชายร่างกำยำพุ่งมาหา รองเท้าออกศึกย่ำพื้น จนกระเบื้องปูนปูพื้นห้องแตกปริแตก ขวานในมือซ้ายกรีดเป็นวงโค้ง จนอากาศฉีกขาด สับเข้าหาหลัวเฟิงโดยตรง หลัวเฟิงตาเป็นประกายเยือกเย็น กระสวยท่องนภาที่ลอยอยู่ด้านข้าง ยิงใบมีดออกมาเป็นสายๆ ก่อตัวเป็นปลาสีทองตัวหนึ่ง สิ่งที่แตกต่างจากการประหัตประหารในลานล้างสังหารเมื่อสามปีก่อนนั้นคือ กระบวนท่าปลากระทงแทงที่หลัวเฟิงบังคับอยู่ในเวลานี้ มันเป็นเหมือนปลาจริงๆ ดูผิวเผินไม่มีอะไรน่ากลัว แต่ว่า หลังจากที่ปลาสีทองสกัดขวานแล้ว มันก็พุ่งตัวเข้าหากะโหลกของชายร่างยักษ์ต่อ แววตาของชายร่างยักษ์มีทั้งความแตกตื่นและไม่อยากจะเชื่อ ปากเผยอเล็กน้อย คล้ายอยากจะพูดอะไร โพะ กะโหลกแตกกระจาย ชายร่างยักษ์ล้มตึงลงกับพื้น ขวานในมือฟาดลงใส่พื้นห้องรับแขก ทำเอาพื้นกระเบื้องสั่นสะเทือน พักนี้วันๆเอาแต่ฝึกใช้ศาสตราล้นหลาก ตอนนี้ใช้กระสวยท่องนภาขึ้นมา มันช่างเกิดความรู้สึก โปร่งเบา บังคับง่ายเหลือเกิน หลัวเฟิงฉีกยิ้ม คนที่ยกเวทครั้งละร้อยๆกิโลกรัม หันมายกเวทหนักสิบกิโลกรัม มันย่อมรู้สึกเบาสบายเป็นธรรมดา นี่คือความรู้สึกของหลัวเฟิงในเวลานี้ ความยากของการใช้กระสวยท่องนภา ไม่ได้หนึ่งในหมื่นของเทพศาสตราล้นหลาก คะแนนสะสม หลัวเฟิงก้มมองจอภาพที่สนับแขน ตัวหนังสือบนจอมีการเปลี่ยนแปลง ผู้ร่วมประลองยุทธหลัวเฟิง จักรวรรดิเขามังกรดำ คะแนนสะสม หนึ่ง ลำดับที่ หกร้อยเก้าสิบหกล้านสามหมื่นสี่พันแปดสิบหก การประลองรอบคัดออกต่อเนื่องตลอดหนึ่งเดือน เพราะตอนเริ่มแรกคนมีมากเกินไป การเข่นฆ่าจะดุเดือดเลือดพล่านอย่างยิ่ง ในทางกลับกัน พอไปถึงช่วงหลังคนน้อยลง คนที่รอดไปได้ท้ายที่สุด เชื่อว่าแต่ละคนสะสมคะแนนไว้มาก ถึงตอนนั้นฆ่าคนเดียวได้คะแนนมากกว่า ฆ่าตอนนี้หนึ่งร้อยคน หลัวเฟิงหดหัวคิ้ว ต่อให้เป็นยอดฝีมือที่ร้ายกาจก็อาจถูกยอดฝีมือระดับเดียวกันเป็นแสนเป็นล้านคนรุมกราบ เก่งแค่ไหนก็ไม่รอด อย่าทำตัวให้โดดเด่นนัก เรียนรู้ศักยภาพให้คุ้นชินก่อน หลัวเฟิงค่อยๆไปจากห้อง เดินลงตามบันไดอย่างเร็ว ดำเนินการกวาดล้างไปทีละชั้น ระหว่างทางเจอคู่ต่อสู้เก้าคน แม้ว่าต่างก็พอมีพรสวรรค์ หนึ่งในนั้นเป็นถึงนักจิตตานุภาพ สามารถควบคุมอาวุธจิตตานุภาพเหนือกว่าหลัวเฟิงเมื่อสามปีก่อน น่าเสียดาย หลัวเฟิงในเวลานี้แข็งแกร่งมาก และสามปีที่ผ่านมา ถือว่ามีการพัฒนาอย่างน่าตกใจมากที่สุด จากไม่มีเขตแดนความสามารถพิเศษ จนเข้าสู่เขตแดนความสามารถห้าชั้น ทั้งยังเริ่มเข้าถึงหลักพลังงานต้นตอสายทองคำ นี่ทำให้ศักยภาพของหลัวเฟิงเข้าสู่ระดับที่เรียกว่าน่ากลัวอย่างยิ่ง แม้แต่หงส์เทพอัศนีก็ยังไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของหลัวเฟิง เวลาใช้กระสวยท่องนภาปากระทงแทงที่ก่อตัวขึ้นได้แฝงเคล็ดวิชาอันแยบยลและอานุภาพมหาศาล กำจัดคู่ต่อสู้พวกนี้เรียกว่าง่ายดายอย่างยิ่ง ยังไม่เสีย แม้แต่ปปถายังเชื่อว่าหลัวเฟิงอยู่ในอันดับหนึ่งของจักรวรรดิเขามังกรดำได้ ตึกหลังนี้มีทั้งหมดสี่ปีก มีคู่ต่อสู้ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคน สังหารหมดสิ้น หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่ในแคนทีนธรรมดาแห่งหนึ่งบนชั้นสิบสองของตึก กระบี่แสงสีทองศาสตร์สายหนึ่งบินว่อนอยู่รอบตัวเขา ถูกแล้ว กระบี่สีทองเล่มนี้ก็คือกระบวนท่ากระบี่มายา ชั้นที่หนึ่งของเทพศาสตราล้นหลากนี่เอง สองเดือนก่อนหน้านี้ หลังจากยื่นใบสมัครแล้ว หลัวเฟิงก็ทุ่มเรี่ยวแรงและจิตใจทั้งหมดอยู่กับการฝึกวิชานี้แบบลืมกินลืมนอน จนสามารถใช้กระบี่ท่านี้ออกมาได้ก่อนเวลาที่คาดไว้ กระบวนท่ากระบี่มายาฉันยังไม่ชำนาญนัก แค่พอใช้ได้เท่านั้น ยังสามารถเปล่งประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ ขณะที่กระบวนท่าปากระทงแทงของกระสวยท่องนภา ฉันมีความชำนาญถึงขีดสุด สามารถเปล่งประสิทธิภาพเกือบสูงสุดออกมาแล้ว เวลานี้ฉันคงต้องตั้งใจฝึกฝนกระบวนท่ากระบี่มายาให้ชำนาญ ให้ถึงระดับที่ใช้ออกได้ดั่งใจให้ได้ หลัวเฟิงนึกในใจ กระบี่มายาสีทองที่ทรงอานุภาพแฝงไว้ด้วยเงามายาภาคพาย ข่มจิตใจได้เล่มนี้หมุนวนอยู่รอบๆหลัวเฟิงโดยตลอด ในตอนนี้วงโคจรของกระบี่ยังดูแข็งๆอยู่ รอบการคัดออกในเขตพิภพหมายเลขหนึ่งนี้ หลัวเฟิงครองตึกหลังนี้ไว้ ต้องการฝึกเพลงกระบี่มายาให้สำเร็จ เพื่อยกระดับไม้ตายของตนเอง ช่วงเวลาเริ่มต้นนี้ยังไม่ใช่เวลาของการเปิดฉากล้างสังหาร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ